เป็นคำถามที่เรียกว่าทุกคนเจอ เดี๋ยวตอบเป็นสองส่วนก่อนนะคะ ว่า ถ้าคุณเจอปัญหาอย่างนี้ นะ ถ้าคุณเจอปัญหาอย่างนี้เนี่ยเรียกว่าเกี่ยวข้องกับคนที่เขาไม่ได้ฝึกไม่สนใจธรรมะด้วยใช่ไหมใช่ไหมแล้วเขาก็เอาเจอรี่เนี่ยมาให้เรา เอาอันนี้ก่อนนะอันนี้ก่อนเดี๋ยวจะตอบอีกอันนึงที่มันเกี่ยวข้องนะคะถ้าคุณเกี่ยวข้องกับคนอย่างนี้นะคะ เรียกว่าเขาเอาเจอรี่อะไรของเขาเนี่ยนะมาให้เราเยอะๆสิ่งเดียวที่คุณทำได้ก็คือว่า คุณต้องทำแมวตัวใจของตัวเองให้แข็งแกร่ง ให้แข็งแกร่งเพราะว่าถ้าแมวตัวใจของคุณเนี่ยนะอ่อนปวกเปียก อ่อนปวกเปียกอย่างนี้เนี่ยคุณจะไม่สามารถต่อกรกับเขาได้เข้าใจไหมคุณไม่สามารถต่อกรกับเขาได้เพราะว่าคุณก็อ่อนปวกเปียกอย่างเงี้ยนะฉะนั้นไม่มีพลังที่จะไปต่อสู้อะไรกับเขาสิ่งเดียวที่จะทำได้ก็คือว่าทำแมวตัวใจของคุณให้มันแข็งแกร่งก่อนพอแข็งแกร่งตรงนี้คุณจะเกิดปัญญา ที่จะเกี่ยวข้องกับเขา เข้าใจไหม เกิดปัญญาที่จะเกี่ยวข้องจะพูดอะไรต่ออะไรยังไงที่จะทำให้เขาเนี่ยนะรู้สึกหรือไม่อย่างนั้นถ้าพูดอะไรไม่ได้เพราะเขาเป็นหัวหน้าเราคุณก็อาจจะเงียบแต่เงียบในลักษณะที่ข้างในเนี่ยนะไม่ถูกข่วน ตรงนี้สำคัญเพราะว่าคุณเนี่ยสามารถกลับบ้านเป็นการที่กลับบ้านเป็นเนี่ยทำให้ตัวนี้เนี่ยมันแข็งแกร่ง นะคะมันแข็งแกร่งฉะนั้นคุณก็ยังสามารถยืนหยัดอยู่ได้ อันนี้ส่วนหนึ่ง แต่อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยนะที่มันยากคุณต้องมาดูภาพนี้ นะคะ ก็คืออย่างนี้ ปัญหาของยุคนี้นะคะความยากของการปฏิบัติธรรมเนี่ยนะของยุคนี้เนี่ย มันเป็นเช่นนี้คุณ ตอนนี้เนี่ยนะพวกเราในโลกนี้น่ะ กำลังอยู่ภายใต้กะละมังครอบอันนี้ ครอบเล็ก ครอบเล็กเนี่ยนะก็คือโอ้ภาพนี้ไม่มีคำว่าเงินนะคะก็คือถูกเรื่องของการหาเงินเนี่ยนะครอบเอาไว้ เข้าใจไหมเรื่องของการหาเงินเนี่ยนะครอบเอาไว้ ฉะนั้นทุกคนเนี่ยนะจะต้องหาเงิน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 อะไรแต่อะไรเนี่ยทั้งสิ้นนะในขณะที่เรื่องของการปฏิบัติธรรมเนี่ยเป็นเรื่องของการที่จะเอากระมังลูกที่สองเนี่ยนะออกไป เอากระมังลูกที่สองออกไป ซึ่งมันก็เลยทำให้มันเนี่ยนะยิ่งยากเนี่ยมากขึ้นเข้าใจไหมเพราะว่า กระมังลูกแรกเนี่ยก็คือมันเป็นปัญหาที่มันอีนุงตุงนาง เป็นปัญหาอีนุงตุงนางเนี่ยเพราะคุณรู้ว่า คุณไม่ต้องการที่จะรับหน้าที่อันนี้ใช่ไหม ฉะนั้นทางเลือกของคุณก็คือว่าอะไร ถ้าไม่ออก ก็ต้องอะไร รับหน้าที่อันนี้เนี่ยโดยที่เราก็ไม่ต้องการ ใช่ไหมคะรับหน้าที่อันนี้เนี่ยโดยที่คุณเนี่ยก็ไม่ต้องการที่จะรับตรงนี้ก็เลยกลายเป็นความกดดัน ใช่ไหมคะเดี๋ยวคำถามของคุณเนี่ยคืออะไรนะคุณจะแก้ปัญหานี้เนี่ยได้อย่างไร ใช่ไหม ปัญหานี้เนี่ยพูดจริงๆว่าในที่สุดแล้วคุณจะต้องหาคำตอบให้กับตัวเอง นะคะ หาคำตอบให้กับตัวเองว่า คุณต้องการอะไรถ้าคุณเนี่ยนะไม่สามารถที่จะรับผิดชอบเนี่ยนะภาระ ที่คุณรู้ทั้งรู้แล้วว่ามันจะต้องหาเจอรี่เอาเจอรี่นะมากมายเนี่ยเข้าหาตัวแล้วคุณรู้ต่อไปด้วยว่าคุณรับไม่ไหวความกดดันเนี่ยมันจะมากขึ้นเข้าใจไหมนะคะจะทำให้คุณอะไรต่ออะไรเนี่ย นะคะ ก็คุณก็จะต้องใจกล้าที่จะต้องเลือกอีกทางหนึ่ง นะคะซึ่ง คำตอบตรงนี้เนี่ยนะจะมาได้ก็ต่อเมื่อคุณเนี่ยแข็งแกร่งกับตัวเองก็ต่อเมื่อคุณเนี่ยนะสามารถที่จะให้วิตามินแมวทอง ให้ตัวเองได้เพราะเรื่องนี้ไม่มีใครสามารถที่จะให้คำตอบกับคุณได้นอกจากตัวคุณเองเท่านั้น นอกจากตัวคุณเองเท่านั้นแต่ส่วนที่อาจารย์เนี่ยนะต้องการที่จะพูดว่า ในขณะนี้เนี่ยนะความยากของนักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย มันยากมากเพราะว่าเราเนี่ยนะไม่สามารถวิ่งหนีจากเกมหาเงินได้ เข้าใจไหมคือในที่สุดแล้ว ทุกคนจำเป็นที่จะต้องหาเงินมาทำอะไรมาจ่ายหนี้บ้านหนี้รถจ่ายค่าอาหารจ่ายค่าบินอะไรต่ออะไรทุกอย่างเพราะเรายังต้องมีตรงนี้ใช่ไหม ฉะนั้นทางเลือกนี้มันไม่ใช่เป็นทางเลือกที่ง่ายเลยอ่ะใช่ไหมทำงานต่อไป เราก็รู้ว่าโหเจอรี่ฉันต้องเต็มหัวแน่เลยเพราะฉันทำไม่ไหวฉันรู้ฉันทำไม่ไหว นะคะดิฉันได้ยินเนี่ยนะคนมาบ่นให้ดิฉันเนี่ยบอกว่าลูกสาวเขาพูดอย่างนี้ว่า ถ้าแม่จะให้หนูเนี่ยนะกลับไปทำงานบัญชีถ้าแม่จะให้หนูกลับไปทำงานอันนี้ จะบอกเลยนะหนูจะฆ่าตัวตายเอาไหม โอ้ น่ากลัวไหม เพราะเขารู้อ่ะเขารู้ว่าเขารับไม่ไหว แต่ในขณะเดียวกันถ้าลูกไม่ทำลูกจะอยู่ในโลกนี้ได้ยังไงเพราะโลกนี้ต้องใช้เงิน เข้าใจไหม ตรงนี้คือความยาก คือความยากของชีวิตที่คุณนะเกิดในยุคของมิคสัญญีโทษที เข้าใจไหมตรงนี้ดิฉันเห็นใจมากเลย แล้วพวกเราทุกคนนะคะเป็นเหยื่อทั้งนั้น คือเป็นเหยื่อเนี่ยก็คือว่าถูกกระมังเนี่ยครอบนี้คือเงินน่ะกระมังเงินเนี่ยนะครอบหัวจนเราเนี่ยนะไม่สามารถที่จะยกออกได้เข้าใจไหมในขณะเดียวกันเรากำลังพยายามที่จะยกไอ้กระมังอวิชชาออกอ่ะซึ่งมันยากกว่าอีกหลายเท่าตัว แต่ไอ้กระมังลูกเล็กอ่ะที่ครอบหัวคนทั้งโลกอ่ะ 99% เนี่ย เข้าใจไหมเรายกมันไม่ออกเพราะในที่สุดแล้วทุกคนต้องหาเงิน ทั้งสิ้น ใช่ไหมที่พูดกันน่ะแม้ในวงการธรรมะทั้งหลาย ก็ยังต้องหาเงินเพราะในที่สุดเรายังต้องกินน่ะอาหารพวกนี้3 วันที่เรากินนะคะ หมดเป็นหมื่นค่ะ เนี่ยค่าใช้จ่ายเนี่ยจัดเนี่ยที่ทางมูลนิธิเนี่ยทำให้เราอะ หมดเนี่ยหลายๆหมื่นถ้าใครอยากจะพอมีนะคะ <laughs> ก็ช่วยคุณล้วนชายบ้างเข้าใจไหมนะคะเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่ได้มาฟรีๆที่เรียกว่าอบรมฟรีที่จริงมันไม่มีอะไรฟรีมันเรียกว่ามีคนที่เขามีแล้วเขาใจบุญเนี่ยเขาควักให้ เข้าใจไหมที่เขาควักให้เพราะในโลกนี้ไม่มีอะไรฟรีสิ่งที่ดิฉันเนี่ยนะต้องการมากที่สุดไม่มีอะไรต้องการมากกว่านี้ก็คือต้องการที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะทำงานทุกอย่างด้วยใจรัก ด้วยใจที่เรารักอยากจะทำงานนั้นจริงๆ เพราะการทำงานด้วยใจรักได้เนี่ยนะโอ้โหคุณจะกลายเป็นนักสร้างสรรค์เนี่ยอะไรที่คุณรักที่จะทำแล้วถนัดที่จะทำเนี่ยนะโอ้โห มันจะกลายเป็นเรื่องครีเอทีฟมากเลยคุณจะกลายเป็นคนสร้างสรรค์แล้วคุณจะสนุกกับงานคุณจะมีสุขกับงานซึ่งในยุคนี้เราทำไม่ได้ จริงไหมในยุคนี้คุณทำได้ไหมในยุคนี้มันไม่มีอะไรมากกว่าคุณเอาแรงงานกายอะแรงงานกายกับแรงงานสมองเนี่ยไปแลกกับเงินแลกกับแผ่นกระดาษเท่านั้นเองเพราะว่าพวกเราทุกคนล้วนถูกกระมังอันนี้ครอบหัวอยู่โงหัวไม่ขึ้น ฉะนั้นการตัดสินใจของคุณมันเลยไม่ง่าย มันเลยไม่ง่ายไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เพราะฉะนั้นมันไม่มีวันง่ายใช่ไหมจะทำต่อไปก็ทำไม่ไหว เพราะรู้ว่าเจอรี่จะเข้าใช่ไหมเหมือนกันเนี่ยลูกสาวเขาคนนี้เนี่ยทำไมให้หนูกลับไปทำงานบัญชีหนูจะฆ่าตัวตายหนูไม่เอา ใช่ไหมแต่ถ้าลูกไม่ทำแล้วลูกจะทำโอ้ย พูดจริงๆไปขายลอดช่องดีกว่าเว้ยขายกาแฟ อุ้ยลอดช่องจุ๊บๆทำงานนวดยังดีกว่าเลย แต่พูดจริงๆนะถ้าเป็นดิฉันดิฉันก็ไม่ทำ ดิฉันก็ไม่เอา ดิฉันจบธรรมศาสตร์ ทำงาน UN คุณรู้ไหมดิฉันไปอังกฤษดิฉันไปทำอะไร ดิฉันไปหิ้วถาดเป็นบอยอยู่พักหนึ่งภัตตาคาร แล้วดิฉันไปทำความสะอาดบ้านให้เขา เข้าใจไหม เนี่ยไปเช็ดเนี่ยเช็ดส้วมเนี่ยให้กับผู้หญิงคนไทยที่เขาจบป.4 แต่สามีเขารวยกว่าสามีเรา ใช่ไหม ผัวเขาอะรวยกว่าผัวเรา ฉะนั้นดิฉันก็เลยเนี่ยไปเก็บค่าชั่วโมงอะ คุณคิดว่าดิฉันกรี๊ดไหมดิฉันกรี๊ด แต่ถ้า ดิฉันเนี่ยนะออกไปทำงานแบบหาเงินเป็นกอบเป็นกำดิฉันไม่มีเวลาให้กับการเขียนหนังสือพวกนี้คุณคิดว่าเขียนแบบ 2-3 วันจบเหรอ30 ปีค่ะ คือ30 ปีที่ดิฉันนั่นแลกที่จะไม่ไปทำเปิดร้านอาหารเข้าใจไหมไม่ไปเปิดร้านอาหารกับคนไม่ไปทำอะไรที่มันเรียกว่านะ9 โมงเช้า5 โมงเย็นกลับมาแล้วก็นอนอ่ะเช้าก็ตื่นขึ้นมาไปทำใหม่ถ้าดิฉันทำงานใช้ชีวิตอย่างนั้นน่ะเหมือนพวกคุณน่ะ ดิฉันก็ไม่มีวันเช่นนี้แล้วก็ไม่มีหนังสือพวกนั้นให้คุณดิฉันต้องแลกเข้าใจไหม คือต้องแลกกับที่เรียกว่าไปกินชั่วโมงเนี่ยนะไปทำความสะอาดบ้านให้เขาถูกคนวิจารณ์คนที่เขาไม่เข้าใจยูน่าจะทำอะไรได้ดีกว่านี้ เข้าใจไหม ยูมีหัวสมองยูพูดภาษาอังกฤษได้ ยูไม่ควรที่จะต้องมาทำงานต่ำๆอย่างนี้ ใช่ไหม แต่ดิฉันเลือกที่จะไม่ทำแบบเต็มเวลาพวกนั้นเนี่ยแค่เรียกว่าเนี่ยกินค่าชั่วโมงอะ ที่จริงไปสอนไทเก๊กที่มหาวิทยาลัยกินค่าชั่วโมงไม่ใช่ทำงานเต็มเวลาไม่ใช่ เนี่ยกินค่าชั่วโมงเนี่ยอาทิตย์หนึ่งก็ไม่กี่ชั่วโมงเองเอาค่าขนมมาให้ลูกแล้วนอกเหนือจากนั้นก็ไปทำความสะอาดบ้านให้เขานะไปเป็นบ่อยบ้างอะไรแต่งานนวดก็ทำใช่ไหมเพื่อที่จะให้มีเวลากับตัวเอง ที่จะมาทำงานพวกนี้ เพื่อที่ตัวเองจะได้ไม่ต้องขายจิตวิญญาณ เข้าใจไหม ถ้าดิฉันขายจิตวิญญาณเนี่ยนะอะเปิดร้านอาหารนะขายเหล้าขายอะไรขายอะไรแต่อะไรพวกนี้ใช่ไหมจะไปทำอะไรแต่อะไร ดิฉันจะไปเอาสปิริตที่ไหน มาทำงานอย่างนี้ มันไม่ได้มันสวนกัน แต่นั่นคือสิ่งที่ดิฉันเนี่ยนะต้องแลก ในช่วงนั้นน่ะดิฉันไม่รู้อนาคตไม่รู้ว่ามันมีวันเช่นนี้ ไม่เคยรู้ว่ามันมีวันเช่นนี้ที่วันหนึ่งจะได้เป็นอาจารย์สุภวรรณไม่เคยคิดเจียมเนื้อเจียมตัวมาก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 นะติดพื้นติดดินไม่คือไม่รู้อนาคตแต่ที่จริงมันดีอะที่เราไม่รู้อนาคตมันดีเราก็ต้องทำเนี่ยไปเรื่อยๆแต่จุดสำคัญว่าในอดีตคือมองย้อนกลับเนี่ยดิฉันไม่รู้หรอกว่า วันเช่นนั้นน่ะวันพวกนั้นน่ะคือวันที่ข้างบนเขากำลังให้ข้อสอบเรา เข้าใจไหม ให้ข้อสอบเราว่ายูจะสอบผ่านไหม เนี่ยให้ข้อสอบยูตั้งแต่เลือกคู่เลยล่ะตั้งแต่เลือกคู่เลยล่ะเนี่ยจากที่ตัวเองเนี่ยนะเราไม่คิดว่าตัวเองเนี่ยนะใครอยากจะมาสนใจเราหน้าตาขี้เล่ขี้เหร่อย่างเงี้ยเข้าใจไหมเพราะผู้ชายไทยไม่มีใครมองเลยผู้ชายไทยไม่มีใครมอง แต่ฝรั่งอุ้ยมันมองแล้วมองทีต้องมองทั้งสองคนเนี่ย เรามองสองคนมามองพร้อมกันน่ะ มีผู้ชายสองคนมาขอแต่งงานพร้อมกัน น่ะ คนหนึ่งอ่ะ working class บอมีไกเลยเข้าใจไหมไม่มีอะไร นะไม่มีฐานะทางการเงินเนี่ยมาจากเนี่ยชนชั้นข้างล่างสุด ในขณะที่คนเป็นหมอ หมอสวิต กับคนอังกฤษที่บอกมีไกด์ เข้าใจไหม แล้วคุณจะเลือกใคร จบธรรมศาสตร์ทำ UN คุณจะเลือกใคร เลือกหมอไหมใครๆก็บอกเลือกหมอแต่พอนั่งสมาธิ เขาบอกให้ดิฉันเลือกคนที่ไม่มีอะไร ในสมาธิชัดเจนเลย เลือกคนที่ไม่มีอะไร พอออกจากสมาธิเลือกหมอ ในสมาธิเลือกคนไม่มีอะไรเลือกหมอ เนี่ย แล้วไปถามใครก็โอ้โหอยู่บ้าเลือกหมอสิ แต่ตรงนั้นน่ะดิฉันไม่รู้ว่าคือการทำข้อสอบ เพราะถ้าดิฉันเลือกหมอก็ไม่มีวันเช่นนี้ ตอนนั้นไม่รู้ แต่ดีว่าดิฉันเลือกถูก คือเลือกคนไม่มีอะไร ดิฉันจึงมีโอกาส ไปเช็ดส้วมให้เขา เข้าใจไหมไปเช็ดห้องน้ำให้เขา ให้คนไทยที่จบป.4 เพื่อต้องการที่จะฉีกไอ้เจ้าอีโก้ของยูอ่ะ เจ้าอีโก้เจ้าตัวตนน่ะเหมือนกับฉีกเปลือกกล้วยหอมเลยล่ะ จากความที่อยู่เมืองไทยเป็น somebody เป็นสุภวรรณทำนู่นทำนี่นักกิจกรรมไอ้นู่นไอ้นี่ใครรู้จักสุภวรรณหมดไปถึงอังกฤษเหรอ อู้คนไทยคนหนึ่งมาละ เนี่ยมาจากพัทยาหรือเปล่าอะไรแต่อะไรใช่ไหมมาหาผัวฝรั่ง รวยๆแล้วหารู้ไหมว่าเราไม่ได้หาผัวรวย ไม่มีอะไรเลยไม่มี ตอน